มาค่ะเราจะเสริมสวยให้คุณแม่นะคะ คุณแม่จะไปวัดค่ะ
อุหเนาะเนาะเนาะ
เฮ้ย เขาเรียกว่าสมบูรณ์ค่ะคุณยาย
ลูกหลานเลี้ยงดีบ่
ลาเรียนดี
นี่ก็เขามาหมดนี่เขาก็สนใจไก่ไก่มันก็นั่งบางเองเนาะว่าต้องทำมันเอง ไก่มันก็ประมาณธรรมดาเลย อืม
อะไร
เป็นบาปเป็นกรรม ทุกวันอยากกินไข่ต้องคาหรอกเขาเอามาจากตลาดสับมาเรียบร้อยซื้อมาต้มเลย ตัวละแปดสิบบาท
ไม่ต้องคายเองนะ
บ่ต้องขาซื้อบ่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 ได้ขายหยังเลยปลาเขาก็เฮ็ดมาเรียบร้อย แล้วก็คือพากันไปหามาจากเขื่อนเนี่ยถึงจะได้ขา ศีลห้าเกือบได้บ่ได้ยึดนะวะถึงบอกกันหัวเราะอยู่ได้ แล้วศีลห้าก็ให้มันได้ไปเถอะ
ช่วยแล้วค่ะคุณยายเขียนคิ้วไหมคะ
อืมพอแล้ว นี่
อีกวัน
แนวที่ไม่เคยเก่งคืออะไรคือเขียนคิ้ว เขียนบ่เป็น เขียนแต่อะไรอะไรน่ะ
อีอะไรอะไรน่ะ ได้ยินไหมคะทุกคนอะไรอะไรน่ะ คุณแม่จะไปวัดค่ะ คุณแม่กำลังจะไปวัดค่ะ
ต้องเข้าอันนั้นหุ่นดีเนาะ
ไหน
นั่นน่ะ
พี่บุ้มซื้อให้
เออนั่นว่าหุ่นดีใช่
ทำไมอยากใส่นะ
เออ
อาก็ใส่วันนี้อ่ะ
อ่ะอยากใส่อันนี้อ่ะ
เปลี่ยนรองเท้ากันแล้วพี่น้อง
อันนี้มันพอดีจริงอ่ะพอดีเลยว่ะ
นั่นพอดีตีนแม่ด้วยจ้า อันนี้ก็เป็นตะกร้าคุณยายนะคะอันนี้คือตะกร้าคุณยายค่ะกับข้าวลูกทำให้ตั้งแต่ดึกแต่ดื่นค่ะ ลูกทำให้แต่ดึกแต่ดื่นค่ะ กับข้าวคุณยายค่ะคนสวยจะไปวัดค่ะ อันนี้สิไปที่หลังพร้อมลูกค่ะเมียนอีกชุดหนึ่งค่ะให้คุณยายไปก่อนจ้ะ มีการอ้อยอยากได้เกือบพ่อพร้อมเด้ คักบ่
ไม่หุ่นดี มันไปเลย เออ
โอ้มืด ต้องหันมาแต่ทางนู้นถึงจะเห็นยายเนาะ คุณยายกำลังเตรียมพร้อมไปวัดค่ะ นี่ค่ะเบิ้งประสินเพิ่นก่อนพิษแต่ผาสีเหลืองนี่ล่ะผาดบ้าเนี่ย